น้ำฝนจ้างนักสืบติดตามกรกับมะปรางพร้อมรวบรวมหลักฐานการโกงบริษัทและคอร์รัปชันของทั้งคู่ หลักฐานทั้งหมดอยู่ในแฟลชไดรฟ์นี้ จังหวะเหมาะเมื่อไหร่ฉันจะเปิดโปงเขาให้หมด ผมจะดูแลกฎหมายให้คุณน้ำฝนเตรียมตัวให้พร้อม น้ำฝนโทรนัดกรมาที่โรงแรมโดยให้มะปรางเห็นภาพว่าเขานัดผู้หญิงอื่นโดยไม่รู้ว่ามีกล้องซ่อนอยู่ โดยทำให้ทั้งคู่ทะเลาะกัน แกไปมีคนอื่นอีกเหรอกร ไม่ใช่นะฉันถูกหลอกให้มา น้ำฝนยื่นคลิปหลักฐานต่อประชุมบอร์ดบริหารของบริษัทกรส่งผลให้กรและมะปรางไล่ออกและดำเนินคดี นี่คือความจริงพวกคุณดูเองและตัดสินใจว่าจะยังไว้ใจสองคนนี้อยู่ไหม การกระทำแบบนี้ยอมรับไม่ได้ไล่ออกทันที กรและมะปรางสูญเสียทุกอย่างจากการถูกฟ้องร้อง กรมาขอโทษน้ำฝนที่บ้านแต่น้ำฝนไม่ตอบโต้ น้ำฝนใช้ชีวิตใหม่อย่างสงบสุขอยู่ในสวนกับหลานสาว รอยยิ้มก็กลับคืนสู่ใบหน้าเธอ ความสุขไม่ได้อยู่ที่การลืมความเจ็บปวด แต่อยู่กับการไม่ยอมให้มันควบคุมหัวใจเราอีกต่อไป ป้าดอกไม้สวยจังเลย